สวัสดีครับ ผมนายโสวิทย์ สงแจ้ง หรือเรียกว่าไกด์ดีมก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ พูนสูงเนินนะคะ หรือว่าเรียกว่าไกด์เบนก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศรารักษาเขต หรือเรียกง่ายๆว่าไกด์วินก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนกรแซ่ถ้ำนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าไกด์หลิวได้เลยนะคะ
สวัสดีคุณลูกทัวร์ทุกท่าน วันนี้พวกเราบริษัทศรีนครทัวร์จำกัด จะขอนำพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวภาคใต้ของประเทศไทยเราค่ะ โดยเรานะคะจะไปทั้งหมด 2 จังหวัด 1 นะคะ คือจังหวัดนครศรีธรรมราช และ 2 นะคะ จังหวัดพัทลุงค่ะ โดยชื่อทริปของเรานะคะก็คือ ท่องถิ่นแดนใต้ วัด- ป่า- นาเล วิถีแห่งเมืองนครสองธรรม อัศจรรย์แหล่งนกน้ำ โดยเรานะคะจะพาทุกท่านไปเที่ยวทริปทั้งหมด 4 วัน 2 คืนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
วันที่1นะครับ เวลา 2 ทุ่ม พบกันที่หน้าตึกคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ยินดีต้อนรับคณะผู้เดินทางและดูแลจัดเก็บสัมภาระแจกแท็กกระเป๋าพร้อมของที่ระลึกจากบริษัทของที่ระลึกจากทางบริษัทของเรานะครับ ก็จะแจกเป็น หมวกบัคเก็ตสุดเท่ที่สามารถกลับด้านได้ปักชื่อบริษัททัวร์หน้ากากอนามัยแบบผ้า และสเปรย์แอลกอฮอล์เป็นของที่ระลึก แก่ทุกท่านครับ ต่อมาเวลา 3 ทุ่มครับนำคณะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยรถบัสปรับอากาศจากบริษัททรัพย์เจริญ ทราเวลจำกัดสำนักงานใหญ่ที่ได้รับมาตรฐานพร้อม ด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันและมีระบบความปลอดภัยดีเลิศระหว่างเดินทางทุกท่าน สามารถร้องคาราโอเกะระหว่างการเดินทางหรือพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับ เราก็จะแวะพัก สถานีจ่ายน้ำมันปตท.300 ยอด ตำบลไร่เก่า อำเภอ300ยอด ประจวบคีรีขันธ์เพื่อให้ผู้เดินทางทำธุระส่วนตัวครับ เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีครับ ออกเดินทางสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เวลา 7 นาฬิกานะครับ แวะพักที่สถานีจ่ายน้ำมันปตท.ท่าเชี่ยว ตำบลทุ่งปรัง อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เพื่อให้ผู้เดินทางทำธุระส่วนตัวครับ และเดินทางเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีเดินทางไปยังครัวระเบียงไม้ครับ เวลา 7 นาฬิกา 35 นาทีนะครับ เดินทางถึงครัวระเบียงไม้ บริการอาหารเช้าเป็น ร้านที่มีบรรยากาศสไตล์ชิลๆครับ โดยเมนูของทางร้านมีให้เลือกอิ่มอร่อยแบบหลากหลายครับ บริการเมนูอาหารดังนี้ ข้าวต้มกุ้ง ข้าวต้มหมู ขนมปัง กาแฟ โอวัลติน หรือเทียบเท่าครับ ต่อมาเวลา 8:30 น.นะครับ ก็จะออกเดินทางสู่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เวลา 8:45 น.นะครับ เดินทางถึงวัดเจดีย์วัดเจดีย์สักการะและบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับ ที่โด่งดังและถูกเล่า ลือกันปากต่อปากถึงความศักดิ์สิทธิ์ในการ รับบนไหว้เรื่องต่างๆ โดยคำว่าไอ้ไข่เป็นคำที่ ชาวปักใต้ใช้เรียกแทนชื่อเด็กผู้ชาย จึงเป็นที่มาของชื่อว่าไอ้ไข่วัดเด็กวัดเจดีย์ครับ เวลา 10:15 น.นะครับเราก็จะออกเดินทางไปยังร้านอาหารแล เลซีฟู้ดครับ เวลา 11 นาฬิกานะครับเราก็จะบริการอาหารกลางวันณร้านอาหารแลเลซีฟู้ด ร้านอาหารขึ้นชื่อของอำเภอสิชลบริการอาหารตามเมนูดังนี้ ครับ ส้มตำไทยปูหอยหวานอบลาบปลาทูต้มยำรวมมิตรกุ้งผัดพริกเกลือผลไม้หรือเทียบเท่าครับ เวลา 13 นาฬิกานะครับเดินทางถึงน้ำตกกรุงชิงเป็นน้ำตกที่สวยงามและสำคัญของอุทยานแห่งชาติเขาหลวงท่ามกลางผืนป่าใหญ่มีป่าดงดิบหนาแน่นที่เป็นต้นกำเนิดของคลองกรุงชิงและไหลมาบรรจบเป็นน้ำตกกรุงชิงมีน้ำตกทั้งหมด7ชั้นครับชั้นน้ำตกที่สวยที่สุดคือหนานฝนแสนห่าเพราะมีลักษณะความสวยงามอ่อนช้อยและมีขนาดใหญ่ที่สุดครับ
ค่ะ และไกด์วีนะคะจะขอรับหน้าที่ต่อจากไกด์พี่ดีมค่ะ โดยในเวลา 15 นาฬิกานะคะ เราจะพาทุกท่านเนี่ยไปที่ชุมชนบ้านแหลมโฮมสเตย์ค่ะ เวลา 16:20 น.นะคะ เราก็จะเดินทางถึงที่ชุมชนบ้านแหลมโฮมสเตย์นะคะ โดยชุมชนเนี่ยก็จะทำการเสิร์ฟน้ำ welcome drink นะคะ เป็นน้ำมันเบอรี่ น้ำมะพร้าวอ่อน หรือว่าเป็นน้ำผลไม้ตามฤดูกาลให้แก่นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ จากนั้นเราจะปล่อยให้ทุกคนนะคะ เก็บสัมภาระแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ ค่ะอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 3 นะคะ เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปล่องเรือทำกิจกรรมจิบกาแฟแลหวันสู่ปากอ่าว รับฟังคำบรรยายและถ่ายภาพตามอัธยาศัยพร้อมที่จะชมวิถีชีวิตชาวประมง ไม่ว่าจะเป็นการจับปลาวางอวนงมหอยเป็นต้นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำกิจกรรมจิบกาแฟแลหวันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำทุกท่านเนี่ยกลับมายังชุมชนบ้านแหลมโฮมสเตย์ค่ะ โดยที่เรานะคะก็จะบริการอาหารเช้านะคะ ซึ่งเมนูเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกับเมื่อวานที่เราได้รับประทานไปตอนเย็นนะคะ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็จะมาจากการที่ชาวประมงในชุมชนเนี่ยนะคะไปหามาให้เรานะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็จะให้ทุกท่านเนี่ยแต่งกายด้วยชุดลำลองพร้อมทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครึ่งเช้าวันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากค่ะ โดยกิจกรรมแรกนะคะ จะเป็นกิจกรรมล่องเรือสู่ป่ามรกตชมบรรยากาศป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยนำใบโกงกางนะคะนำกลับมาประกอบอาหาร แล้วก็ จะพาทุกท่านเนี่ยนั่งเรือไปสู่แหล่งโคลนธรรมชาติค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่กิจกรรมที่ 2 เลยนะคะ จะเป็นกิจกรรมสปาโคลน ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ห้ามพลาดเมื่อมาถึงบ้านแหลมค่ะ โดยเราจะให้ทุกท่านเนี่ยวางโคลนกลางเรือ แล้วก็ทำสปาบนเรือนะคะ เพื่อจะสร้างสรรค์ประสบการณ์แปลกใหม่ แล้วก็สนุกสนานอย่างแน่นอนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปที่โซนกิจกรรมปลูกป่าชายเลนค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะจะได้นำต้นกุงกางนะคะที่ แล้วก็มาปลูกนะในป่าชายเลนของบ้านแหลมนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ 10 นาฬิกาค่ะ เราจะพาทุกท่านเนี่ยกลับสู่บ้านแหลมโฮมสเตย์เพื่อที่จะทำธุระส่วนตัวแล้วก็เก็บสัมภาระนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วเราเนี่ยก็จะพาทุกท่านออกเดินทางต่อไปยังวัดมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ
11:20 น.เดินทางถึงวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ริมถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง วัดพระมหาธาตุเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชั้นวรมหาวิหาร เดิมชื่อวัดพระบรมธาตุ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ และประเทศไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวใต้ ที่มีหัวใจสำคัญคือ องค์พระบรมธาตุเจดีย์ที่มีส่วนยอดเจดีย์เป็นทองคำ ซึ่งพระบรมธาตุองค์นี้สร้างขึ้นมาเพื่อ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ อันเป็นที่สักการะบูชาของชาวเมืองนคร ภายในวัดพระมหาธาตุมีวิหารที่มีความสำคัญหลายหลังประดิษฐานอยู่ พระบรมธาตุเจดีย์องค์พระมหาธาตุประกอบด้วยทองรูปพรรณ และของมีค่ามากมาย ซึ่งสิ่งมีค่าเหล่านี้ พุทธศาสนิกชนนำมาถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ตนได้พบกับนิพพาน 12:20 น.เดินเท้าไปยังร้านอาหารชาวเรือ 12:30 น.บริการอาหารกลางวัน ณ ร้านชาวเรือ อาหารใต้ตามแบบฉบับท้องถิ่น ร้านชื่อดังที่อยู่กับจังหวัดมาช้านาน รสชาตินั้นถูกใจคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว บรรยากาศของร้านจัดแต่งท่ามกลางสวนอันร่มรื่น บริการอาหารตามเมนูดังนี้ ต้มไก่บ้านขมิ้น น้ำพริกแมงดาสะตอเผา ปลากระบอกร้าทอด ผักกูดต้มกะทิกุ้งสด ผัดสะตอกะปิกุ้ง สละร้อยแก้ว ข้าวสวย หรือเทียบเท่า 14:40 น.เดินทางถึงแก่งหนานมดแดง สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพัทลุง เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบความท้าทาย และอยากสัมผัสกับเส้นทางธรรมชาติ สามารถท่องเที่ยวพักผ่อนได้ ล่องแก่งหนานมดแดง นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือก การล่องแก่งที่หนานตลอดทั้งปี มีหนานที่ผจญภัยประมาณ 40 หนาน และมี 5 หนานที่เป็นที่นิยมได้แก่ หนานลุงจวน หนานสองพี่น้อง หนานมดแดง หนานยาว และหนานไม้ไผ่ รวมระยะทาง 6 กิโลเมตร ใช้เวลาในการล่องแก่งประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งทุกทริปก่อนออกล่องแก่งจะต้องผ่านการอบรมให้ความรู้ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย 17 นาฬิกาออกเดินทางไปยังศรีปากปะบูติครีสอร์ทพัทลุง 18 นาฬิกาเดินทางถึงที่พักศรีปากปะบูติครีสอร์ทพัทลุง เก็บสัมภาระและพักผ่อนตามอัธยาศัย 19 นาฬิกา 30 นาทีบริการอาหารเย็นณห้องอาหารของโรงแรม จัดงานเลี้ยงและอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ 20 นาฬิกา 30 นาทีพักผ่อนตามอัธยาศัย
ค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของโปรแกรมท่องเที่ยวของเราแล้วนะคะ โดยจะเริ่มกันที่สถานที่แรกเลยนะคะ ก็คือการร่องเรือชมวิวทะเลน้อยนั่นเองค่ะ เวลา 5:20 น.นะคะ เราจะเดินทางไปยังท่าเรือคลองปากประนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ เตรียมตัวขึ้นเรือค่ะ เวลา 5:30 น.นะคะ เราจะนำพาทุกท่านนะคะ ร่องเรือจากคลองปากประนะคะ ไปยังทะเลน้อยค่ะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะพร้อมกับชมวิวยอยักษ์ที่คลองปากปะค่ะ ซึ่งเราจะเห็นต้นลำพูนะคะ ที่มีความสวยงามโดดเด่นนะคะ ขึ้นอยู่ใกล้นะคะ กับยอยักษ์ที่เรียงรายอย่างสวยงามค่ะ ค่ะ เวลา 6:30 น.นะคะ จะเป็นระหว่างทางการร่องเรือค่ะ เราจะผ่านสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาค่ะ ซึ่งเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ เราจะสามารถเห็นวิถีชีวิตของควายน้ำและนกนาพันธุ์ที่มีความสวยงามอย่างมากนะคะ พร้อมกับได้ชมดอกบัวแดงนะคะ ซึ่งมีความสวยงามอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านยังสามารถชมวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านนะคะ ที่ออกมาทำมาหากินนะคะ ในยามเช้าภายในท้องทะเลอีกด้วยค่ะในช่วงเวลา 8 นาฬิกานะคะ เราจะบริการอาหารเช้านะคะ ณ ร้านอาหารของโรงแรมค่ะ จะเป็นการรับประทานอาหารทะเลและอาหารรสเลิศจากท้องถิ่นนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะ สามารถเพลิดเพลินกับการทานอาหาร และก็ชมทัศนียภาพอันสวยงามของวิวยอยักษ์ของทางโรงแรมได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านนะคะ ได้รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเช็คเอาท์จากโรงแรมนะคะ และออกเดินทางไปยังวัดเขียนบางแก้วค่ะ ในเวลา 9 นาฬิกา 9:40 น.นะคะ เราเดินทางถึงวัดเขียนบางแก้วนะคะ วัดเขียนบางแก้วแห่งนี้นะคะ เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างในปีพ.ศ. 2533 ค่ะ ถือเป็นวัดเก่าแก่นะคะ ที่มีพระธาตุบางแก้วที่สร้างแบบเดียวกับพระมหาธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชค่ะ แต่มีขนาดที่เล็กกว่า ถือเป็นปูชนียสถานที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ของจังหวัดพัทลุงค่ะ และวัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองพัทลุงมาตั้งแต่สมัยศรีวิชัยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดเขียนบางแก้วนะคะ ได้แก่พระบรมธาตุเจดีย์บางแก้วนะคะ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากลังกา มีฐานะเสมอเหมือนพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชนะคะ พระบรมธาตุไชยา และมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันเป็นบ่อน้ำคู่พระบรมธาตุค่ะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนำไปใช้ในการประกอบพิธีดื่มน้ำที่พระสัตยาในสมัยโบราณนั่นเองค่ะ พระพุทธรูปต่างๆนะคะ ซึ่งมีความสำคัญนะคะ ได้แก่ศิวลึงและฐานโยนีเป็นต้นค่ะ และขาดไม่ได้นะคะ คือพิพิธภัณฑ์ของชาตินะคะ วัดเขียนบางแก้ว ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่เก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อนเอาไว้นะคะ อย่างสวยงามนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านนะคะ ได้เยี่ยมชมวัดเขียนบางแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำพาทุกท่านนะคะ ออกเดินทางไปยังสวนอาหารทะเลทองค่ะ ในช่วงเวลา 10:40 น.นะคะ เวลา 10 นาฬิกานะคะ จะบริการอาหารกลางวันนะคะณสวนอาหารทะเลทองค่ะ เป็นร้านอาหารนะคะ ที่ทำให้ทุกท่านนะคะ ได้เพลิดเพลินไปกับเมนูเหล่าอาหารทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูหมึกกุ้งนะคะ อาหารที่แนะนำของทางร้านนะคะ ก็คือกุ้งเผาไซส์ใหญ่ แกงส้มปลากระพงนะคะ ยำทะเลทอง ยำรวมมิตรทะเล ทอดมันกุ้ง และส้มตำปลาดุกฟูนะคะ ทุกท่านนะคะจะได้อิ่มอร่อยนะคะ แล้วก็ได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของทะเลอีกด้วยค่ะ หลังจากที่ทุกท่านนะคะ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปยังเขาอกทะลุนะคะ ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาค่ะ เวลา 13 นาฬิกานะคะ เราจะเดินทางถึงเขาอกทะลุค่ะ เขาอกทะลุแห่งนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงนะคะ ซึ่งมีความสูงประมาณ 250 เมตรค่ะ มีบันไดนะคะสำหรับขึ้นยอดเขานะคะ เพื่อชมวิวทิวทัศน์ของเมืองพัทลุงได้แบบพาโนรามานะคะ ลักษณะพิเศษของเขาแห่งนี้นะคะ ก็คือมีโพรงทะลุมองเห็นอีกด้านหนึ่งอยู่บริเวณเกือบตอนปลายของยอดเขาค่ะ เป็นภูเขานะคะที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณใจกลางเมืองพัทลุงนะคะ ทุกท่านนะคะสามารถดื่มด่ำกับทัศนียภาพที่มีความสวยงามนะคะ โดยการมองวิวมุมสูงนะคะของจังหวัดพัทลุงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถถ่ายภาพนะคะ เพื่อเก็บเป็นความทรงจำได้อีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะออกเดินทางนะคะ กลับมายังจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะช่วงเวลา 20 นาฬิกา 20 นาทีนะคะ เราจะแวะพักรถนะคะ ที่สถานีจ่ายน้ำมันปตท.ท่าแซะตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ ทุกท่านนะคะ สามารถลงมายืดเส้นยืดสาย แล้วก็ทำธุระส่วนตัวได้ตามอัธยาศัยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเดินทางกันต่อค่ะ เวลา 23:50 น.นะคะ เราจะเดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งถือเป็นการส่งนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ อย่างสวัสดิภาพค่ะ